สวัสดีจ้า วันนี้เจ๊ปลาคุ้มสตางค์มีเมนูอร่อยๆ มานำเสนออีกแล้วจ้า นั่นก็คือ ต้มঞาปลาช่อนน้ำใส เมนูสุดคลาสสิก หอมสมุนไพร กลมกล่อมโดนใจแน่นอนจ้า วัตถุดิบหลักที่ต้องเตรียมก็จะมีปลาช่อนหั่นชิ้น พริกแห้งป่น ข่า ตะไคร้ ใบมะกรูด ผักชีฝรั่ง หอมแดง และใบกระเพราสดๆ จ้า ขั้นตอนแรกตั้งน้ำให้เดือดก่อนเลยจ้า จากนั้นใส่ข่า ตะไคร้ และใบมะกรูดลงไป เพื่อให้กลิ่นหอมอบอวล ปรุงรสด้วยรสดี และผงชูรสนิดหน่อย แล้วก็ปิดฝา รอให้น้ำเดือดอีกครั้ง พอน้ำเดือดแล้ว เปิดฝา ใส่เนื้อปลาช่อนลงไป ห้ามคนนะจ๊ะ เดี๋ยวเนื้อคาว จากนั้นปิดฝา รอจนปลาสุกดีเลยจ้า พอปลาสุกแล้ว เปิดฝา ใส่หอมแดง ใบกระเพรา ตามด้วยผักชีฝรั่ง เพิ่มความหอมสดชื่น ใส่น้ำมะนาวนิดนึง เติมพริกแห้งตำ พอให้แซ่บกำลังดี คนเบาๆ แค่พอเท่ากัน เป็นอันว่าเสร็จเรียบร้อยจ้า ต้มปลาช่อนน้ำใส หอมๆ กลมกล่อม พร้อมเสิร์ฟ เมนูนี้ทำง่ายๆ ที่บ้านได้เลย รับรองข้าวหมดหม้อแน่นอนจ้า เมนูหน้า เจ๊ปลาคุ้มสตางค์จะทำอะไรอร่อยๆ อีก อย่าลืมรอติดตามกันนะจ๊ะ บ๊ายบายจ้า